ตามหาคู่นะครับกระทั่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งโปรไฟล์ดีหน้าตาดีอายุ30กว่าๆ
สวัสดีค่ะ
หน้ากากทองคำให้เพียง 200,000 กว่าๆรู้จักมาเจอกันครับ
สวัสดีตอนกลางวันวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะคะ
ไปกินข้าวตามร้านอาหารต่างๆไปห้างสรรพสินค้า นะครับ แนนนี่เองเนี่ยก็บอกว่า
กินข้าวกลางวันนะคะอุ๊ยแม่กินอิ่มพอดีเลย
มาเริ่มคุยกันและเจอกันนัดกินข้าวกัน ชายคนนี้เสียเที่ยวเลยพยายามหาคู่เจอที่สุภาพดูแล take care อย่างดีกระทั่งวันเกิดเหตุครับ1 มีนาคมที่ผ่านมาผู้ชายคนดังกล่าวบอกว่า เดี๋ยวผมจะพาแมวไปหาหมอจิตเวช ผู้หาผมดุร้ายเหลือเกิน ลูกโหป้อป้อป้อ ชายคนดังกล่าวอยากให้เธอไปเป็นเพื่อนหน่อยเธอก็ตอบตกลงเพราะเขาสงสารแมว เป็นเพื่อนให้ก็ได้เธอบอกว่า เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายก็บอกเดี๋ยวหนูมาเสร็จแล้วหนูไปนอนค้างบ้านพี่
อ่า ตอนเช้าจะได้ไปโรงพยาบาลพร้อมกัน
นี่ไงบอกมานอนนี่
ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวเช้าพาแมวไป
อืม
คือเธอเองเนี่ยก็
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
ตัดสินใจไปก็ไปนะครับคุณผู้ชมพอไปเนี่ยฝ่ายชายขับรถมารับนะครับที่คอนโดย่านพระรามเก้า
ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมา
แล้วก็พาไปบ้านของฝ่ายชายที่ขอโทษกัน ปรากฏมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆครับ คือเริ่มตั้งแต่ไปถึงบนรถเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ฝ่ายชายเปิดเสื้อกลางเธอเอง
ยินดีต้อนรับทุก user นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วด่ารถคันอื่นที่ขับไม่ดี เธอเองบอกใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
แม่กินข้าวอิ่มแล
กระทั่ง้ฝ่ายชาย
ว กำลังจะกินแคบหมู
เอาปืนมาแล้วเช็ดทำความสะอาดต่อหน้าเธอเธอก็ยังเฉยๆงงๆว่าอุ้ยแล้วไปเอาปืนมาเช็ดทำไมเธอเองก็พยายามไม่สนใจอะไรจนกระทั่งความรุนแรงมันเริ่มขึ้นจากการที่เธอเองเนี่ยไม่ทำตามคำสั่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นฝ่ายชายบอกว่านี่ไปเปลี่ยนไฟหน่อยดิไปเปิดไฟหน่อยดิเธอเองเดินช้าไม่เปิดคนเดียว
โอ้ ขอบคุณคุณ กิติยารักพ่อแม่ให้กุหลาบมาหลายดอกเลยขอบคุณค่ะ
ฝ่ายชายตะคอกใส่ เฮ้ยเปิดคนเดียวได้ไงวะ แบบนี้ เฮ้ยเปิดนี้ได้ไง เธอเองก็พยายามแล้วนะคือก็งงว่าทำไมเรื่องแค่นี้ต้องตะคอกด้วย
ให้มาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ
พูดจาก็เลยเสียงดังไปบ้างทำให้ฝ่ายชายเนี่ยยิ่งโมโหใหญ่คราวนี้ดุด่าว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะครับสวนบอกว่า
เมื่อกี้แม่กินข้าวมันไก่กับผัดปูนะคะ
ทำไมไม่ทำตาม ทำไมไม่ทำตามที่กูสั่ง พูดแบบนี้หลายครั้ง นะฮะเธอเองก็เริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ปกติแล้วรู้สึกว่ากลัวขอกลับบ้านครับก็เลยยิ่งทำให้ผู้ชายคนนี้โมโหหนักมากขึ้นแล้วลงมือทำร้ายร่างกายเธอบีบคอตบหน้าเอาปืนขู่บอกว่าจะเรียกคนมารุมโทรมนะถ้าไม่หยุดเดี๋ยวเอาคนมารุมโทรมเลยแล้วขู่ฆ่านะครับแถมทำให้พิการด้วย เธอเองกลัวมากนะครับพยายามยกมือไหว้พูดขอโทษกล่อมให้ใจเย็นๆลงเหตุการณ์เนี่ยเริ่มประมาณสักเที่ยงคืนนะจนจบตี 3ครับฝ่ายชายเริ่มใจเย็นลงครับแล้วนอนหลับไปเธอจึงจะหนีออกไปนอกบ้าน
อุ้ยขอบคุณคุณ
เพราะเธอถูกทำร้ายซ้ำ
อ้อบายหมอนค่ะ
เธอก็ถูกฝ่ายชายนั้นยึดเอาไว้บ้านเขาล็อกไว้กุญแจต่างๆนานาก็อยู่ฝ่ายชายหมดเลย
ให้กุหลาบมาเยอะเลยขอบคุณค่ะ
ทั้งฝ่ายชายมีปืนด้วยเธอก็เลยไม่กล้านะครับ
แม่กินข้าวอิ่มแล้วจ้า
ขณะเธอลุกไปเข้าห้องน้ำหรือเดินผ่านไปไหนฝ่ายชายเนี่ยปรีเข้ามาถามตลอดว่า ไปไหน เธอเองก็แค่พยายามข่มตาหลับครับแต่นอนไม่หลับกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น
โอ้โห ให้กุหลาบมาอีกเยอะเลยค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยตื่นมา แล้วก็เห็นว่าหน้าเธอนั้นมีร่องรอยบาดแผลครับ ดินไปรอสักพักผู้ชายเดินมาถามเลยครับโทษนะน้องแม่พี่เป็นอะไรเนี่ยเธอได้ยินไหม
อุ้ยบรรลุเป้ายังบรรลุเป้าแล้วขอบคุณค่ะ
กับน้องแบบนี้ น้องก็งง
ขอบคุณที่เข้า
แล้วแบบฝ่ายชายก็เอายามาทานะครับ
ใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ให้เธอกินยาแก้อักเสบจากนั้นก็ค่อยๆเกลี้ยกล่อมว่า เนี่ยใจเย็นๆนะ บอกว่าเจ็บคอเจ็บมากเดี๋ยวพาไปหาหมอนะ ต่างๆนานาวุ่นวายแบบนี้
ค่ะตัวเองไม่อยากจะกลับคอนโดอยากจะกลับไปที่บ้านของเธอ
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่เดินไปแล้วแม่เดินไปแล้วแม่เดินไปแล้ว
แล้วก็บอกความปลอดภัยก็คือออกจากห้องเธอก็เลยอ้างไปบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนตำรวจมาแล้วห้ามออกฝ่ายชายก็เลยรีบกลับบ้านพอออกมาได้เธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความที่สน.โชคชัยหลังจากนั้นเธอก็พบว่าผู้ชายคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นมาก่อนแล้ว
ไม่ทัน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 ไปดักหน้าดักหน้าดักหน้าเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินไปแล้วนะคะ ไปนั่งดูทีวีตรงนู้นนะคะ
แล้วตอนนี้มีการดำเนินคดีมีลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ขอบคุณที่เข้าใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
หลังจากแจ้งความเจ้าหน้าที่ตบหลังเรียกตัวผู้ชายคนนี้ค่ะแต่เขาก็ยอมรับว่ามีท่าทีสำนึกผิดแล้วก็ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับเธอถามเธอว่าเธอมีหลักฐานอะไรเธอบอกไม่ทำร้ายร่างกาย
อยู่เบื้องหลังแม่นะคะ
แล้วเรื่องแบบนี้ นะตำรวจก็จุดเลย
ใช่ค่ะ
นี่จุดเลยนะครับคือโอ้โหแบบว่าเธอเองเธอไม่เคยสุขนะฮะตำรวจก็งงครับตกลงวิธีการติดต่อมาเจอน้อง
สวัสดีค่ะ
เธอเองบอกว่าเธออยากจะมาคุย
แม่กินข้าวอิ่มแล้ว
วันนี้เธอมานั่งออกโหนกระแส
แม่กินข้าวหมดชามเลย
ขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ
น้องบอกว่าไม่ ถึง
มีการยินดีเลย
อันก็มาเลยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวมันไก่นะคะ
น้องคือได้ยินทั้งหมดใช่ไหม
เมื่อกี้กล่องนี้
ที่เข้ามาเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
แบ่ง แม่แบ่งไปครึ่งกล่องนะคะ
จริงเหรอ น้องก็ผูกคอแล้วก็พ่อของน้องเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เปิด
เนี่ยเหรอเสียงอย่างนี้นะ
มีผักต้มด้วย
ก็คือเขา
นี่เมื่อวานต้มผัก
ท่าทางสีหน้าอารมณ์เขาแบบมาเต็มเลย
กะหล่ำปี
เขาว่าไง
วิ
เขาบอกขึ้นเนื้อขึ้นตัวแบบยิ้มแบบเป็นตัวอย่าง
ของ
แล้วเปิดผิดตัวรู้ไหม
แบบถ้าไม่เปิดอันนี้ถ้าไม่เปิดอันนี้
อะไรกันนี่
เปิด ว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่รู้เรื่องไง อย่างนี้
แบบนั้นเลย
แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็บอกว่าเป็นอีกคนนึงเลย
อีกคนหนึ่งค่ะหนูไปโดนอะไรมาไม่รู้
ไปโดนอะไรมาคะไหนบอกพี่สิเดี๋ยวพี่หนุ่มช่วยนะเป่าให้
สวัสดีค่ะ
แบบนี้ มันก็ จริงหรือเปล่า เปล่า นะ โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังผลกระแสก่อนตอนนี้พักก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกับแฟนแต่งงานกันนะคะฉันก็ยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าคุณแต่งงานยากรับรองว่า
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ให้จริงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
จริงค่ะ ไว้ที่บ้าน